ของ The Icon Group นะครับล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้านะครับเพราะว่าทางบอสแซมแล้วก็บอสกันเนี่ยมีการส่งหนังสือเป็นเอกสารชี้แจงในการต่อสู้เต็มที่นะฮะว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในวงแผนธุรกิจของ The Icon Group นะครับเรื่องนี้ครับพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำครับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนะฮะในฐานะโฆษกของ DSI ก็บอกว่าความคืบหน้าการดำเนินคดีอาญากับ The Icon Group นะครับกับพวกหรือว่า แชร์ลูกโซ่ The Icon เนี่ยสำหรับกรอบเวลา 15 วันที่ DSI ได้เปิดให้บรรดา 18 บอสได้ทยอยส่งหนังสือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการคดีพิเศษนั้นทราบมาว่า ผู้ต้องหาในส่วนของผู้บริหารทยอยนำส่งมาบ้างแล้วส่วนบอสที่เป็นดาราก็คือบอสกันนายกันกันตถาวรแล้วก็บอสแซมหรือว่านายแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีนะครับก็ยื่นหนังสือชี้แจงประกอบการปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วเช่นเดียวกันซึ่งคณะพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบเรื่องการตรวจทานรายละเอียดของการแก้ข้อกล่าวหา ได้รวบรวมไว้ประมวลประกอบการพิจารณาโดยเนื้อหาภายในยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับและอธิบายว่าตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องเพียงในส่วนของการทำหน้าที่รับจ้างเท่านั้นส่วนกรณีที่บอสกันจะอธิบายถึงสาเหตุที่เข้าร่วมประชุมกับผู้บริหาร The Icon Group อย่างไรนั้น DSI เนี่ยรับฟังทั้งหมดแต่ก็ต้องนำมาดูประกอบกับพยานหลักฐานที่พิสูจน์ความผิดของพนักงานสอบสวนอย่างไรก็ตามยังมีพยานของฝั่งผู้ต้องหา แต่ว่า แต่ละรายด้วยนะฮะที่มีการเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับ DSI เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยเช่นกันจึงยืนยันว่า DSI เนี่ยรับฟังทุกข้อความของทุกฝ่าย ทั้งนี้กรอบเวลาในการเตรียมสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการยังคงเป็นกำหนดการเดิมคือภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้และในระหว่างนี้จะยังไม่เข้าไปสอบปากคำบรรดาผู้ต้องหาในเรือนจำเพิ่มเติมแต่จะเน้นไปที่การสอบปากคำพยานของผู้ต้องหา สำหรับการทำสำนวนคดีนี้ที่ผ่านมา DSI ได้เชิญพนักงานอัยการมาร่วมเป็นที่ปรึกษาในคดีทำให้หลังจากนี้หากสำนวนของ DSI มีความครบถ้วนสมบูรณ์แล้วจึงจะได้นัดพนักงานอัยการมาประชุมกันอีกในเร็วๆนี้ซึ่ง DSI ได้เชิญในส่วนของอธิบดีอัยการคดีพิเศษหรือผู้แทนอธิบดีอัยการพิเศษเนี่ยมาร่วมหารือด้วย ก็เดี๋ยวรอติดตามหลังวันที่ 25 ธันวาคมอีกทีหนึ่งเพราะว่ากำหนดการเดิม ที่ DSI วางเอาไว้ก็คือภายในวันที่ 25 ธันวาคมแต่ตอนนี้เนี่ยฮะ บอส 18 บอสโดยเฉพาะ 2 บอสที่เป็นดาราก็คือบอสแซมกับบอสกันก็ยื่นเอกสารต่อสู้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่อันนี้ที่ทางโฆษก DSI ว่ามาคือเราแทบจะไม่เคยได้ยินข่าว ในลักษณะนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาพูดได้ง่ายบ้านๆไปนวดแล้วตายเนี่ยมันมีที่ไหน
อืม
แต่ว่าเคสนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นนักร้องแบบรถแห่
ใช่ค่ะ
เขาก็ไปใช้บริการร้านนวดแล้วปรากฏว่าพอนวดเกี่ยวกับบริเวณคอใช่ไหมฮะ มันอาจจะมีความผิดพลาด
ไม่รู้ว่าจับบิดคอท่าไหนที่พอบิดแล้วมันจะดังกรอบแกรบอย่างเงี้ย
เนี่ย แล้วปรากฏว่ามันส่งผลต่อร่างกายเธอคือเรียกได้ว่าค่อยๆเป็นนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปวดชาแล้วสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้เนี่ยนะครับความคืบหน้าเนี่ยทาง Top News เองเราก็พยายามที่จะเช็คข่าวแล้วก็เอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนะฮะเราถามไปที่นายพิทักษ์โยธานายกสมาคมจารวีเพื่ออนุรักษ์นวดแผนไทย ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่าการนวดแผนไทยเนี่ยมันมีการออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติไว้อย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของการเปิดร้านหมอนวดซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบส.
ค่ะ
ส่วนร้านนวดแผนไทยจะเป็นการนวดเพื่อสุขภาพไม่ใช่เป็นการนวดเพื่อรักษาโรค ตามตำราการนวดแผนไทยจะเน้นไปที่การนวดเพื่อคลายเส้นตรงบริเวณเส้นกล้ามเนื้อ กระตุ้นเส้นประสาทหรือที่แพทย์แผนไทยเรียกว่าเส้นประธาน10วิธี การนวดจะใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ทั้งสองข้างนวดคลึงเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย จะไม่เน้นการนวดแบบกดหรือบิดอย่างเด็ดขาดเพราะในข่าวเนี่ย คือ ผู้เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ทางญาติทางคุณแม่เขากำลังบอกว่าไปนวดแล้วมีการจับบิดคอ
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยคือโดยเฉพาะถ้าผู้เข้ารับบริการนวดเนี่ยมีอาการดังต่อไปนี้หลังจากไปนวดแล้วนะฮะ มีไข้สูงเกิน 38.5 ก็คืออุณหภูมิเกิน 38.5 องศาเซลเซียสนะครับมีอาการหลอดเลือดตีบโรคหัวใจโรคความดันสูงผู้ที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดหรือผู้ที่เข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคกระดูก จะไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้ารับการนวดอันนี้เป็นข้อมูลก่อนเป็นหลักการทั่วไปนะฮะ กรณีของ น้องผิงนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยจากข่าวนี้นะครับจากข้อมูลเบื้องต้น ทางนายพิทักษ์โยธานายกสมาคม จารวีเพื่ออนุรักษ์นวดแผนไทยบอกว่าตัวน้องมีอาการปวดบริเวณต้นคอมาก่อนหน้านี้ซึ่งลักษณะการนวดจะเป็นการกดลงไปตรงจุดที่มีการปวดจนอักเสบซ้ำๆจนกล้ามเนื้อหรืออวัยวะภายในมีการเลือดคลั่ง ทำให้ระบบเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้ตามปกติโดยเฉพาะการนวดบริเวณต้นคอที่มีการหักมีการบิดจนเกิดเสียงคล้ายกระดูกหัก ซึ่งไม่รู้ว่ากระดูกบริเวณต้นคอเนี่ยไปทับเส้นประสาทตรงส่วนไหนบ้างซึ่งเป็นการคาดการณ์เบื้องต้นก็ต้องรอการชันสูตรจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งว่า น้องผิงเนี่ยเสียชีวิตจากสาเหตุใด
เนี่ยมันก็ช่วยให้ผ่อนคลายนะการปวดเมื่อยต่างๆนะครับแต่สาเหตุที่น้องนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยที่มาเสียชีวิต ที่มาโพสต์นะฮะบอกว่าเสียชีวิตจากการนวดเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ฟันธงว่า สาเหตุมาจากการนวดทั้งหมดนะฮะซึ่งข้อห้ามต่างๆในร้านนวดนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับโรคมะเร็งโรคกล้ามเนื้อโรคกระดูกพรุน โรคต่างๆเนี่ย 8-9 โรคนะฮะที่ทางกรมสนับสนุนบริการเพื่อสุขภาพเนี่ยเขาก็ ก่อนจะห้อยใบอนุญาตเนี่ยเขาก็มีข้อห้ามให้กับร้านนวดอยู่นะครับ แต่กรณีน้องผิงเนี่ยนักร้องลูกทุ่งเนี่ยนะครับ ที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีอาการมาก่อนหน้านั้นแล้วโดย บอกว่าปวดคอนะซึ่งอันเนี้ยเป็นการคาดการณ์นะว่าน้องเนี่ยอาจจะคออักเสบในการทำงานหรือว่านั่งรถนานคอตกหมอนนะฮะแล้วมานวดที่ร้านนวดทำให้ เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้แจ้งร้านนวดแล้วก็แจ้งหมอนวดโดยละเอียดนะครับเรื่อง
ทางคุณ พิทักษ์โยธายังบอกอีกนะฮะว่าผู้ที่ได้รับการอบรมหรือว่าการศึกษาการนวดแพทย์แผนไทยเนี่ยจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะฮะว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงการนวดบริเวณต้นคอต่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้หรือเชี่ยวชาญก็จะไม่ค่อยนวดบริเวณดังกล่าว
อืม
ตัวอย่างเช่นระหว่างการนวดเนี่ยผู้ป่วยเขามีอาการเกร็งกล้ามเนื้อปุ๊บทำให้เวลานวดกล้ามเนื้อตอนเกร็งอ่ะมันจะไปฝืนกับแรงกดทับระหว่างการนวด ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการอักเสบ นี่ไง และเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลล่าสุดเนี่ยคือว่ามีการไปตรวจสอบ
ใช่ค่ะที่ร้านแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็เบื้องต้นบอกว่าร้านนวดนี้เนี่ยมีใบขึ้นทะเบียนก็คือเป็นใบแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นใบตัวอย่างที่นายกสมาคมให้มาดูนะ ว่าถ้าร้านที่มีการจดใบประกอบกิจการจะต้องมีใบแบบนี้
ครับ
ซึ่งร้านนี้มีค่ะ แต่อยู่ในประเภทนวดเพื่อสุขภาพ ซึ่งก็ชัดอยู่แล้วว่าไม่สามารถนวดประเภทบิดคอได้นอกจากนี้นะคะ ก็พบว่ามีหมอนวด2คนที่มีใบขึ้นทะเบียนก็คือจะเป็นอีกใบหนึ่งนี่ใบแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ นายกสมาคมให้ดูบอกร้านนี้2คนมีใบขึ้นทะเบียนแบบนี้ แต่อีก5คนเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบก็ไม่ทราบว่ามีหรือไม่มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่9ก็คือวันพรุ่งนี้ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีค่ะจะมีการแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์เองเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งผู้จัดการร้านนางนิชาภานะคะชาวอุดรธานีบอกว่าเปิดร้านมาตั้งแต่ปี 48 แล้วก็หมอนวดแผนโบราณที่ร้านจำนวนไม่แน่นอนเพราะว่าบางวันก็10 คนบางครั้งก็เหลือ 4-5 คนแล้วแต่จังหวะแล้วก็บางคนเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบนะคะซึ่งหมอนวดส่วนมากก็จะมาทำชั่วคราวร้านก็จะตรวจสอบแค่ว่ามีใบอนุญาตไหมมีการขึ้นทะเบียนหรือเปล่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำงานหรือไม่แต่ถามว่าวันนั้นที่นวดให้น้องผิงเนี่ยเป็นใครบอกไม่รู้เลยเพราะว่าเราก็ไม่ทราบพอลูกค้าเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าใครนวดให้ใครเหมือนว่าคนเข้าออกเยอะอะค่ะแต่จะมีอีกประเด็นก็คือลูกค้าประจำที่จะมีหมอนวดประจำมาใช้บริการบ่อยๆอันเนี้ยเขาจะจำกันได้แต่กรณีนี้ไม่ใช่ก็คือบอกว่าน้องผิงอะไม่ใช่ลูกค้าประจำแล้วพอมาถามหาเราก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปนวดกับใครเพราะฉะนั้นก็บอกว่าทางร้านไม่ได้มีนโยบายนะที่ว่าจะให้หักคอได้หรืออะไรได้เพราะว่าปกติเราเรียนมาเนี่ยจะไม่มีการนวดแบบนี้แต่ทางผู้จัดการร้านนะคะบอกว่า
อืม
บางคนเนี่ยพอบอกอยากดัดหักคอแต่เราก็จะบอกที่นี่ไม่มีหักคอนะอันตรายบอกไปแล้วแต่หากว่าเขาคุยกัน2คนหมายถึงตัวหมอนวดกับตัวลูกค้าค่ะเขาคุยกัน2คนเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาไปสื่อสารกันยังไงแต่ยืนยันว่าที่ร้านนี้ตามที่เรียนมาไม่มีหักคอไม่มีดัดคอเต็มที่แค่ดัดเอวอย่างอื่นไม่มีเพราะการดัดคอมันอันตรายมีเส้นประสาทที่สำคัญนี่คือผู้จัดการร้านบอก
อืม ซึ่งเราดูฟิล์มเอ็กซเรย์เอาอันเมื่อกี้ฮะอันนี้ของตัวอย่างจาก Drama Addict อันนี้คือเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ เป็นของน้องผิงก็เราจะเห็นว่า กระดูกเนี่ยมันกระดูกบริเวณคอเนี่ยมันเคลื่อนอยู่ตรงลูกศรที่คุณหมอเขาชี้เอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยวันนี้ก็เลยไปที่บ้านนะครับ ของน้องผิงแล้วก็เป็นบ้านของคุณแม่น้องผิงด้วยนะฮะ ก็มีการจัดพิธีสวด อภิธรรมศพที่นั่นนะฮะไปเจอนางฉันทการครับอายุ 48 ปีเป็นแม่ของน้องผิงก็ เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าตนเนี่ยเป็นหมอนวดแผนโบราณมีลูก3คนนะครับโดยน้องผิงเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องชอบร้องเพลงลูกทุ่งและเพลงหมอลำโดยก่อนหน้านี้น้องผิงเนี่ยเป็นนักร้องรถแห่และเรียนหนังสือไปด้วย หลังเรียนจบม.6 น้องผิงไปเป็นนักร้องประจำรถแห่กระทั่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับน้องผิงเนี่ยมีอาการปวดไหล่แล้วก็คอ จึงให้ตนเนี่ยนวดเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ก็เป็นหมอนวดด้วยนะฮะ
ค่ะ
แต่ตนเนี่ยเพิ่งผ่าตัดมาก็เลยนวดให้น้องผิงไม่ได้นะครับ ก็เลยไปที่ร้านนวดแผนโบราณอยู่ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ในเขตเทศบาลอุดรธานีแล้วครับ หลังจากที่น้องผิงเนี่ยนวดกลับมา2วันก็มาเล่าให้ตนเองฟังบอกว่าคนนวดเนี่ยใช้ท่าหักคอ ทำให้นอนหงายไม่ได้เพราะปวดต้นคอต้องกินยาแก้ปวดตลอด ก็เลยกลับไปนวดใหม่เป็นครั้งที่สองกับหมอนวดคนเดิม ซึ่งใช้ท่าหักคออีกรอบนึงเป็นครั้งที่สอง
อืม
หลังจากนั้นอาการปวดคอก็มากกว่าเดิมนะฮะ ฟังเพิ่มเติมจากแม่ของน้องผิงดูฮะ
ก็เห็นกระดูกข้อน้องเคลื่อนมี C1 C2 C3 เขาก็เลยฉีดยาแก้ปวดแล้วก็ให้กินยามา นัดอีกทีวันที่ 16 ประมาณนี้ค่ะแต่น้องรอไม่ไหวเพราะน้องมีอาการปวดมากขึ้นอ่อนแรงมากขึ้นเราเลยไปก่อนนัด จากวันนั้นหนองหานก็ส่งตัวไปที่อุดรเลยค่ะไปในกรณีกระดูกคอเคลื่อนว่าประมาณ10คืนได้ค่ะถ้า ICU นะเขา10คืนได้ค่ะ แกสีนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยเป็น10คืนค่ะก็รู้เรื่องไปเป็นนิทราไปเลยค่ะหมอจะเอิ้นไปเดี๋ยว2รอบค่ะรอบแรกก็ประมาณ5 ทุ่มเพราะว่า หมอบอกค่ะว่าให้ ถ้าน้องหัวใจหยุดเต้นแม่จะให้ปั๊มบอประมาณนี้ค่ะรอบแรก ก็ไปให้คำตอบหมอว่าก็คือว่าบ่ให้ปั๊มเพราะว่าปั๊มแล้วน้องก็สิอยู่น้ำเฮาได้บ่โดน เพราะว่าทุกอย่างในร่างกายของน้องเล่ล้วนเป็นล้วนไปหมดแล้วค่ะก็เห็นกระดูกข้อน้องคือ
แม่ของน้องผิงผู้เสียชีวิตยังบอกอีกนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยปอดของลูกเนี่ยเป็นฝ้าติดเชื้อชนิดดื้อยาด้วยนะฮะ เลือดก็มีเชื้อราแล้วก็มีเชื้อราขึ้นสมองจนสมองบวม ต้องใช้ยาจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอเนี่ยที่รักษาบอกเบื้องต้นว่าน้องผิงติดเชื้อจำนวนมากร่างกายเนี่ยรับไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวในวันที่19ธันวาคมนี้หมอจะออกเอกสารที่เป็นทางการจะระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องผิงมาให้ตนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง ตัวเองเนี่ยรู้สึกเสียใจมากไม่คิดว่าลูก จะมาด่วนจากไปแบบนี้และคงต้องรอให้พี่ชายของน้องผิงอีก2คนเนี่ยกลับมาบ้านเพื่อร่วมทำพิธีฌาปนกิจศพน้องผิงในวันพุธหรือว่าวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ แฟนของน้องผิงนะฮะ นายภูมิณรงค์ก็บอกว่าตนเนี่ยคบกับน้องผิงมา3ปีมีแผนว่าจะแต่งงานกันก่อนน้องผิงที่จะเสียชีวิตลงนะครับน้องผิงเนี่ยบ่นว่าปวดหลัง ตนจึงพาไปนวดที่ร้าน ที่ว่านี่แหละฮะพอนวดเสร็จผิงก็บอกว่าดีขึ้นแต่ผ่านไปไม่นานผิงก็บอกอีกว่าปวดหลังอีก จึงให้ตนพาไปที่ร้านนวดร้านเดิมและจากนั้นทั้งแขนและขาของน้องผิงก็เริ่มชา ตนก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองหานซึ่งหมอก็บอกว่ากระดูกคอเคลื่อนให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ส่วนเรื่องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตนยังไม่ได้คิดซึ่งก็ต้องรอให้จัดงานศพน้องผิงเสร็จสิ้นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรเพราะตนยังติดใจการเสียชีวิตของน้องผิงอันนี้ในมุมของแฟน
ค่ะ อืม
คือเขาเป็นนักร้องรถแห่นักร้องฟิลหมอลำเขาก็มีอนาคตของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
คือ เรียกว่า น้องก็ทำอาชีพเสริมด้วยข้อมูลเพิ่มเติมนะก็คือขายของยืนขายของมาจะปวดเมื่อย
อืม
บวกกับที่ทำงานเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่าปวดเมื่อยอยากจะไปนวด แล้วพอวันหนึ่งไปนวดปุ๊บอะ มันคือตอนนี้ตามข่าวมันค่อนข้างที่จะส่อไปในทิศทางที่ว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นจากหมอนวด
ที่ว่าไปนวดบิดคอหักคอ
ใช่หรือไม่แบบนี้ฮะ
เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย Drama Addict ก็เพิ่งโพสต์เองนะคะบอกว่าจริงๆสาเหตุน่าจะเกิดจากการนวดครั้งแรกแล้วกระดูกคอเคลื่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มมีอาการอ่อนแรงลงเรื่อยๆใช่ไหมคะก็มีอาการไขสันหลังอักเสบแล้วพอไปแอดมิดอะค่ะไปรักษาอาการมันแย่ลงก็เลยทำให้สุดท้ายกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดจนสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์เสียชีวิต อันนี้คือที่ Drama Addict โพสต์ล่าสุดนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วยใครที่ชอบนวดแบบนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วส่วนใครที่เรียกได้ว่าอาจจะเพิ่งเข้าวงการนวดก็ต้องระมัดระวังคือเดี๋ยวพอข่าวนี้อย่างนี้ออกไปมันจะทำพูดถึงก็ต้องว่ากันตามตรงเดี๋ยวมันจะกระทบกับ ร้านนวด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะคนก็จะไม่กล้าเข้าแต่ว่าถ้าร้านนวดที่เขามีใบอนุญาตถูกต้องแล้วหมอนวดเป็นมืออาชีพจริงๆก็จะทราบกันดีอยู่แล้วอย่างที่ท่านนายกสมาคมบอกว่าบริเวณตรงคอคือจุดที่สำคัญ
ใช่
ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมาหัก
แต่ถ้าจะเอาแน่ๆเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตเนาะพรุ่งนี้สสจ.ของอุดรธานีจะแถลงแต่ยังไม่ทราบว่ากี่โมงนะคะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ